สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro แล้วก็เกมคาบาลออนไลน์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสรุป dungeon 100 รอบนะครับในซีรีส์ 190x100 นะครับและ dungeon นี้ก็เป็น dungeon ที่ 3 แล้วที่ผมลงครบ 100 รอบนะครับนั่นก็คือดัน Pandemonium นั่นเองนะครับไอ้เจ้าดัน Pandemonium นะครับหลักๆเราจะลงไปหาเจ้า Broken Tiara of Nyx นะครับหรือว่าเจ้าที่ craft หินเจาะ Chaos นั่นเองนะครับ หินเจาะ Chaos นะครับใช้สำหรับการเจาะเพื่อตีประดับต่างๆนะครับพวกสร้อยนะครับพวกต่างหูพวกกำไลพวกนี้นะครับ และนอกจากBroken Tiara of Nyx นะครับไอเทมอื่นก็จะมีรายละเอียดตามหน้าดันเลย และไอเทมในหน้านี้นะครับคือไอเทมทั้งหมดที่ผม drop จากดัน Pandemonium นะครับ100 รอบนั่นเองนะครับหลักๆที่เราลงไปหาก็คืออย่างที่ผมบอกคือเป็นเจ้า Broken Tiara of Nyx นะครับไอ้เจ้า Broken Tiara of Nyx เนี่ย drop มาทั้งสิ้น46 อันนะครับใน 100 รอบนะครับได้มอไซค์มา 2 คันนะครับได้ต่างหูมา 2 อันได้สร้อยกาด7มา 2 อันนะครับแล้วก็แหวนบวก6มา 2 อันเอเลน่ามา 4 ใบนะครับGame of Liberation มา 1 อันนะครับ ทีนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าเอาไอ้เจ้าแต่ละอย่างที่ผม drop ได้เนี่ยที่พอจะขายได้เนี่ยมันมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมหินขาวนะมีหินขาวอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับเริ่มจากไอ้เจ้า Broken Tiara of Nyx เลยแล้วกันนะครับไอ้เจ้า Broken Tiara of Nyx เนี่ยมันจะยังขายไม่ได้นะครับเวลาเรา drop ได้เนี่ยเราต้องเอาไป craft ก่อนนะครับเวลาเราจะ craft ต้องไปที่เมืองพอร์ตลักนะครับหลายๆคนก็รู้แล้วแหละนะครับผมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันเพื่อที่จะคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรด้วยนะครับเวลาเราจะ craft ไอ้เจ้า Broken Tiara of Nyx เนี่ยครับเวลาเรา craft เสร็จนะครับมันจะกลายเป็น Shiny Jewel of Nyx นะครับเราจะสามารถเอาไปวางฝากขายได้นะครับเวลาเราจะ craft ต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้จิว6นะครับ5อันแล้วก็จิว7 2อันนะครับผมรวมเลยแล้วกันนะครับต้นทุนในการ craft เนี่ยจิว6กับ7เนี่ยนะครับจิว6 5จิว7 2เนี่ยต้นทุนอยู่ที่ราวๆ 18M ต่อ 1 ชิ้นนะครับ นั่นหมายความว่าผมมี 46 อันเนี่ยผมก็ต้องเตรียมคูณเข้าไปเลยนะครับทีนี้เวลาเรา craft เสร็จไอ้เจ้า Shiny Jewel of Nyx เนี่ยขายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในฝากเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 29M ณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น ต้นทุนในการ craft ต่อชิ้นผมบอกว่ามันประมาณ 18M ใช่ไหมแสดงว่า Shiny Jewel of Nyx 1 ชิ้นนะครับผมจะได้กำไรอยู่ที่ 11M ต่อ 1 ชิ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะคูณไปเลยแล้วกันนะครับไอ้เจ้า Broken Tiara of Nyx เนี่ยผมได้ทั้งสิ้น 46 อันนะ 46 นะครับคูณเข้าไปนะครับ กับ 11 ผมจะคิดเฉพาะกำไรเพราะว่าต้นทุนนี้ผมไม่คิดนะครับคิดเฉพาะกำไรก็คือ 1 ชิ้นจะได้กำไร 11M ดังนั้น 46 อันนะครับ 46 ชิ้นเนี่ยก็จะได้กำไรอยู่ที่ 506M นะครับคือยังไม่ใช่กำไรสุทธินะ <laughs> ผมยังไม่ได้ลบต้นทุนค่าดันออกไปนะครับโอเคนะครับให้เข้าใจทั่วกันว่าตรงนี้คือกำไรที่ได้จากการขาย Broken Tiara of Nyx นะครับหักออกจากต้นทุนพวก Q6 Q7 นะกำไรอยู่ที่ 506M นะครับ ทีนี้นะครับมอไซค์2คันมอไซค์2คันเนี่ยก็คือ Blue 15M นะครับ RW 55M นะครับรวมแล้ว 70M ด้วยกันนะครับ ต่างหูแล้วก็สร้อยแล้วก็แหวนพวกนี้นะครับผมจะถือว่ามันเป็นขยะชั้นดีที่พอขายได้แล้วกันนะครับไอ้พวกเจ้าขยะชั้นดีที่พอขายได้พวกนี้ ผมคิดแล้วราคารวมๆจะอยู่ที่ 45M ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้ลืมยังเหลือหินขาวอีกนะครับหินขาวบวกนะครับจาก dungeon นี้ผมได้มาทั้งสิ้นก็คือ167 เม็ดนะครับ หินขาวเนี่ย167 เม็ดผมคิดราคาตามราคาฝากปัจจุบัน ตอนนี้ราคาประมาณเม็ดละ 650,000 นะครับก็คือจะได้เงินประมาณ 108M ด้วยกันนะครับรวมทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับในการลงดันครั้งนี้ผมมีรายได้จาก ไอ้เจ้า Broken Tiara of Nick นะครับมอไซค์แล้วก็ขยะอื่นๆนะครับรวมทั้งหินขาวแล้วรวมทั้งสิ้น 729M ด้วยกันนะครับ 729M แล้วก็จะมี หักต้นทุนจริงๆที่เป็นต้นทุนค่า dungeon ออกก็คือดันละ 4M นะครับดังนั้นต้นทุนทั้งหมดในการซื้อดันนะครับอยู่ที่ 400M ด้วยกันนะครับกำไรสุทธิจากการลงดันนี้100รอบก็คือเอา729นะครับลบด้วย400ค่าดันเนี่ยตอนนี้ก็คือจะเป็นกำไรอยู่ที่ 329M โดยประมาณนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปสรุป dungeon 100 รอบ Pandemonium นะครับกำไรอยู่ที่ประมาณ300กว่า M เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าน่าฟาร์มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเคย drop อะไรดีๆสามารถเอามาขิงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย